ยอมหมด
<laughs> หมักน้ำ เอาแล้ว <laughs> น้องตุลาอาบน้ำนะคะ
มาผีมาเร็ว
โอโอมีนา
มาพี่อ่ะผีแล้วมานอนลงแล้ว เออ
อยุธยาจากอยู่เยอะมาก
บอกไป
เดี๋ยวมา ดีพี่มาเร็ว ยังเอา
<laughs> อยากเล่นสายยาง
มาเออ มาเร็วเออมาเร็ว
พี่กะสิคุ้มขี้ตะหนองเนาะ
มันละ
แม่วันดีไม่ชอบอาบน้ำ บ่เคยได้อาบน้ำจักเทื่อผู้ใดตดนะ ตัวน้อยคือตัวใหญ่ตด <laughs>
มาแล้วไม่เฮ้ย
เปิดเล่นน้ำ
อ่ะเจ็บเปล่า
มีหน้าตดแท้เลย มีหน้าขี่ออกเมื่อกี้ เพื่อนเพื่อน <laughs> โอ้ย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  เห็นน้องเล่นก็อยากเล่น เบิ่งแม่วันดีบ่เคยสนใจน้ำ <laughs> ตุลาสะบัดตูด
มาดีมา มา
วันดีย่านน้ำ
มา มาดีมา
บ่เคยได้อาบน้ำจักเทื่อวันดีย่านน้ำ
มาเลย มา มา มาเร็วมาดีมา มาแล้ว มาดีมา มาดีมา
เพื่อนเพื่อนเล่นน้ำตุลาน้อย
มาเร็ว พอแล้วซื้อ มาดีมาพี่เร็ว มามา มา
อ่างก็ลงบ่ได้แล้วตัวใหญ่แล้ว
มาดีมา มา มาดีมา
บ่ค่อยได้อาบน้ำย่านน้ำแม่วันดี
มามามาดีมาลง เอาลงดีมาแล้ว เอาลง ลง นอน เอาเลย ลง ลงดี
ตดอีกตัวใดน้อแม่แท้ อาบน้ำเสร็จก็จะไปเล่นดินอีกแล้วนะคะ
เอาลง
สายตึงแล้ว
มา มา
อาบน้ำให้สร้าง
โอ้ยมามามาลงเลย
โหนมเพิ่นแหม
ลงนอนมา ลง
เห็นไก่
ลงลง ลง
โอ้ยโอ้ยตกใจเบิด
ลง
มันมา มันขวมคอกบ่ได้ดอก <laughs>
ลงไหม
ไล่ไก่ให้น้อง
ไอ้เหี้ย มาลง มาลง ดี
พี่กับน้องอะชอบน้ำอยู่แต่แม่นี่บ่ชอบเลย
มามาลงมาลงมา หมุนมาหมุนต่อมาหมุน
ไล่ไก่
หมุนเออไป
กับไก่กับหมา
มามามาต่อมา ต่อย
แล้วปล่อยให้
มามามา
มีหน้าตอนน้อยๆเพิ่นแล่นไล่หมาหน่อยเนาะบัดหมาแล่นไล่ขึ้นเพิ่นแล่นหนีจน
มา
เออ
มา
เห็นไก่
เออ
เอ้ยไก่เขา
เก่งแต่กับหมาหน่อยๆ <laughs> บัดหมาแล่นไล่ขึ้น
หน่อย ได้หน่อยมันจะช่างเนาะเอาออกหรือว่าเขาปล่อย เขาจะกินปล่อยออกเพราะว่าเรียนใช้ตั้งแต่อาท้าย เด็กน้อยมากเด็กน้อย เด็กน้อยที่คน
ดี มื้อนี้น้อมยอมอาบน้ำด้วยดี
ไปไปแหงไหม ดี ไปไปเฮ้ยไป เอาไป
นมนมนมนาง
เอาเอาเดี๋ยวไปมาทำมา
โอ้โห
ต่อย
มาแล้วพอโตหน่อยแล้ว
มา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 ดิมา
เพิ่นอยากเล่นน้ำ
มา มาหมุนไปเฮ้ยหมุนถอยไปหมุน มา มา มาเออ
โอ้จะเป็นไอ้นี่ประหยัดไปบ้าน
ผมลง
มันบ่มีเวลามัน
ไป
หน่อยเพิ่นรอดแต่เขาสิฉีดให้เพิ่น
เฮ้ยไปไป เดี๋ยวผีไป เอาขันเลย
มากที่เลยเสียแล้ว ก็จะเป็น ใส่ที่นอนนอนที่จะนอน
ขาดให้ขาดขาด
หลังออกไปก็
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ที่
จ้าเอ๋
ปะ
ไผตดเมื่อกี้นี่ฮะตัวหน่อยคือตัวใหญ่
เอาออกไหม
น้องตุลา
ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยไป
ตุลาเลยอยู่บ้านคนก็ซื้อกล้วย สองกะตา ตอน พ่อทำไมพ่อเป็นฟาง พ่อเป็นหาสาวนะ
คนที่ฮักท้อฟ้ากับคนที่บ่มีค่า มันก็ต่างกันคือ
เออมาทำไม มาที่มันดิ นี่
พาน้องไปเล่นดิน
เยอะแล้ว ใส่ ได้ขาดจะแตก
ตุลา
พ่อได้เนาะ
แม่วันดีอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ปกติจะไม่ชอบอาบน้ำเรียกอาบน้ำจะวิ่งหนี
จอดดีบ่
เอาแล้วเล่นดินแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จก็จะนอนเล่นดินแล้วนะคะ
ใช่เยอะใช่ ได้ เออเออ
โอ้ยตด
เอามาแล้วมา มา เอาปล่อย
อาบน้ำเสร็จก็จะปล่อยไปเล่นทรายนะคะ
เอา เอาเดี๋ยวไปมา มามารีบมาแล้ว มา เอามา มา ถอย ถอย ดีดีเนี่ย มามามา มาถอย มา มามามาที่มาเดี๋ยวมา เอ๊ะเอา เอา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มามามา มาไป อ่ะนี่นี่ ไปยกขามา ไป ดีมาดีมามามาดีมา
แหมมีนา
มาดีมามา
หาวอาบน้ำเสร็จแล้วก็
เอา มาดีมามามาถอยมาเร็วเร็วมา มา มาไปไปไป มา มามามาได้มา ถอย ถอยมาไป ยกขาขึ้น เร็วดีเลยเอา เอา เฮ้ย เอา เอา เอาดีมามา ไปเร็ว
จะผูกให้เล่นทรายนะคะ
เอาเนี่ย เอาดีมาดีมาเอา มาดีมา
โอ้โห
มา มาไป ด้วย
โอ้ยตัวหน่อยตีลังกาปิ่นขวมปิ่นไง